สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับรายการ แวร์ อิส วัด วัด ครับ ในคลิปนี้ทางรายการของเราจะนำพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกับวัดที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ กับวัดทรายมูลเมืองครับ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สาธุชนโดยทั่วไป นิยมมาสักการะกราบไหว้ขอพร กับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ห้าพระองค์ และกราบสักการะขอพรกับท้าวเวสสุวรรณที่มีอายุราวกว่าหนึ่งร้อยปีที่ประดิษฐานอยู่หน้าพระวิหารของวัดทรายมูลเมืองแห่งนี้ครับ วัดทรายมูลเมืองตั้งอยู่เลขที่สามถนนมูลเมือง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดทรายมูลเมืองนั้นตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองเชียงใหม่ ทางด้านทิศเหนือของแจ่งกระตำ บริเวณเขตกำแพงวัดมีเนื้อที่ทั้งหมดสามไร่สองงาน กับอีกเก้าสิบหกตารางวาครับ เป็นวัดราชพัทธสีมามหานิกาย ได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ วัดทรายมูลเมืองนั้นสันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามสิบ ในรัชสมัยของพระเจ้าติโลกราช เนื่องจากได้พบกับพระพุทธรูปโบราณภายในวัด ที่ฐานพระพุทธรูปได้มีการจารึกปีที่สร้างไว้ในช่วงเวลาดังกล่าว ต่อมาได้รับการฟื้นฟูในยุคเก็บผักใส่ซาเก็บข้าใส่เมืองของพระเจ้ากาวิระครับ ก่อนที่จะได้ชื่อวัดว่าวัดทรายมูลนั้น วัดแห่งนี้มีชื่อว่าอารามบ้านปะ ดังนั้นสันนิษฐานว่ากลุ่มคนที่มาฟื้นฟูในยุคนั้นน่าจะเป็นชาวแม่ปะ จากตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ได้กล่าวไว้ว่าในสมัยของพระเจ้ากาวิระได้กวาดต้อนชาวแม่ปะฮื้อมาอยู่ในเมืองเจียงใหม่ ดังข้อความที่ว่า แตกหนีไปเมืองปอน พ่องอยู่เมืองยาว พ่องริมคง พ่องไปอยู่แม่ปะผากู เมืองทารางก็มี จากตำนานพื้นเมืองเจียงใหม่ ฉบับเจียงใหม่เจ็ดร้อยปี ดังนั้นพระเจ้ากาวิละจึงกวาดต้อนผู้คนจากทางด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำคงหรือแม่น้ำสารวินมาไว้ที่เมืองเชียงใหม่ ดังข้อความที่ว่า เถลิงศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่สิบห้า ตั๋วปีกาเม่า พระเป็นเจ้า แต่งฮื้อนายจันราชาเป็นแม่ทัพคุมพลีพลไปตีเอาบ้านต้า ฝั่งฟากแม่น้ำคง ถัดนั้นพระเป็นเจ้าแต่งแสนราชโกฏคุมพีพลไปตีบ้านแม่ปะได้แสนขัตติยะหมื่นชุมพูกวาดเอาครอบครัวเข้ามาใส่บ้านใส่เมือง จากตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากข้อความตำนานเมืองเชียงใหม่ ได้กล่าวถึงการเข้าไปตีเอาบ้านแม่ปะ แสดงให้เห็นว่าเป็นชุมชนใหญ่มีจำนวนคนที่มากพอสมควร และเมื่อรบชนะแล้วจึงกวาดต้อนมายังเมืองเชียงใหม่ คือบ้านแม่ย่อย อำเภอสันทราย และบริเวณวัดทรายมูลเมืองแห่งนี้ ดังนั้นจึงมีชื่อเดิมตามกลุ่มคนดั้งเดิมที่มาบูรณะวัดแห่งนี้ครับ ภายในพระวิหารมีพระพุทธรูปสำคัญประดิษฐานอยู่ พระประธานเป็นพระพุทธรูปทองสำริด ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือโดยทั่วกันของชาวบ้าน ตามคำบอกเล่าว่าในสมัยก่อนนั้นมีคนพยายามที่จะนำพระพุทธรูปองค์นี้ไปประดิษฐานณที่วัดอื่น แต่พยายามอย่างใดก็บ่สามารถขยับเขยื้อนพระพุทธรูปองค์นี้ได้ จึงจำเป็นต้องปล่อยให้พระพุทธรูปทองสำริดองค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดทรายมูลแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบันครับ แล้วภายในพระวิหารยังประดิษฐานพระพุทธรูปรูปเงิน เป็นพระที่หล่อด้วยเงินแท้ หล่อเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ โดยบริเวณฐานของพระพุทธรูปจารึกชื่อ สาธุเจ้าคุณคุณา ซึ่งเป็นภาษาล้านนา มีใจความสำคัญว่า จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมืองไก้เดือนเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ปีกุลตรีศก เดือนห้าเพ็ญ ศรัทธาพระอธิการคุณาเป็นประธานสร้างพระองค์นี้ร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง ลูกศิษย์ทุกคน เพื่อค้ำจูศาสนาตราบห้าปันพระวัสสา ปรารถนาให้เป็นสุข มีนิพพานเป็นแดนสูงสุดเทิน แล้วยังมีพระสิงห์หนึ่ง พระพุทธรูปสำริดซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของทางภาคเหนือประดิษฐานไว้ณวิหารวัดทรายมูลเมืองแห่งนี้ตัวครับ วัดทรายมูลเมืองเดิมเรียกว่าอารามบ้านปะ เนื่องจากสมัยก่อนนั้นยังเป็นเพียงอารามบ่มีพระอุโบสถ ต่อมาจึงมีการสร้างพระอุโบสถและแต่งตั้งให้เป็นวัดและตั้งชื่อวัดว่าวัดทรายมูลเมือง เหตุที่ทำให้ชื่อว่าวัดทรายมูลเมืองนั้น เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่น้ำจากห้วยแก้วไหลลงสู่คลองแม่ข่า เรียกกันว่าแจ่งขะต๊ำ เนื่องจากบริเวณนี้เป็นสายน้ำมาบรรจบกัน ในฤดูน้ำหลากมีป่ามากมายในบริเวณนี้ ชาวบ้านจึงพากันทำที่ดักป่าด้วยไม้ไผ่ ชาวบ้านจึงเรียกบริเวณนี้ว่าแจ่งขะต๊ำ แล้วในฤดูน้ำหลากก็จะพัดพาทรายมากอง ทำให้เป็นหาดทรายในช่วงฤดูน้ำลด ส่วนบริเวณที่สายน้ำมาประจบกันนั้น ทำให้เกิดเป็นหนองน้ำ ณ จุดนี้จึงได้ชื่อว่าหนองทรายมูล และอีกเหตุผลคือเป็นจุดที่มีการขุดเอาดินขึ้นมาเพื่อปั้นเป็นอิฐ เพื่อนำไปก่อสร้างกำแพงเมืองชั้นในของนครเชียงใหม่ ทำให้ที่ตรงนี้กลายเป็นหนองน้ำ ในสมัยก่อนบริเวณวัดทางทิศใต้จะครอบคลุมบริเวณบ้านพักคนชราธรรมนุปกรณ์ ซึ่งเดิมเป็นหนองน้ำและมีหอไตรกลางน้ำ ซึ่งเป็นการสร้างโดยฝีมือช่างชาวล้านนา เพื่อใช้เป็นที่เก็บหนังสือธรรมและพระไตรปิฎก คนในสมัยก่อนมักนิยมสร้างหอไตรไว้กลางน้ำ เพื่อป้องกันมดปลวกที่จะมากัดทำลายหนังสือธรรมและพระไตรปิฎก ซึ่งภายหลังมีการก่อสร้างบ้านพักคนชราขึ้น จึงมีการย้ายหอไตรมาไว้ในเขตที่ตั้งวัดปัจจุบัน และได้ปฏิสังขรณ์เมื่อปีฉลูวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ วัดทรายมูลเมืองแห่งนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างที่สำคัญ คือโฮงหลวงหรือกุฏิหลังใหญ่ ก่อสร้างด้วยปูนและไม้ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คือประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งปัจจุบันได้บูรณะให้เป็นพิพิธภัณฑ์โฮงหลวงล้านนา จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของเก่าของโบราณที่หาชมได้ยาก นำมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจเข้าไปเยี่ยมชมกันได้กับพิพิธภัณฑ์โฮงหลวงล้านนา ณ ที่วัดทรายมูลเมืองแห่งนี้ตัวครับ นอกจากนี้วัดทรายมูลเมืองยังเป็นวัดที่ครูบาเจ้า วชิระวงศาอรัญญวาสี จำพรรษา ท่านเป็นศิษย์ของครูบาเจ้าปัญญา มหาป่าเจ้า หรือครูบาเจ้าปัญญาวชิระ วัดสวนดอก มหาราชครูเมืองเชียงใหม่ ดังนั้นวัดทรายมูลได้เป็นสำนักเรียนภาษาบาลีที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ครับ คลิปนี้หากท่านผู้ชมชอบอกชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมู่เฮาชาว แวร์ อิส วัด วัด ได้มีกำลังใจ ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดวาอาราม ในจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียง สืบต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ